พี่น้องจ้า ย่างมาหาเลาะเที่ยวเบิ่ง เห็ดร่ม ว่าถ่ายเห็ดร่มให้เบิ่ง เบิ่ง เป็นนานเลยพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เห็นว่าเลี้ยวเข้าไปมีแต่เห็ดร่ม เต็มอยู่ พุ่นน่ะอีกสองดอก เห็นบ่ สิถ่ายให้เบิ่งเด้อ พุ่นน่ะ เห็นบ่ พาราซอล เห็ดร่ม ถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้องแต่ว่าผู้ขาบ่เก็บดอก มื้อนี้เพราะว่าเห็ดบ่อึด เต็มอยู่เห็ดก็ได้ เนาะค่ะพี่น้อง พุ่น บ่อึดแต่เห็ดในป่าตอนนี้ โอเคค่ะพี่น้อง